คนที่คุยคุยกันอยู่เนี่ยคนที่ยังไม่ได้ชัดเจนคนที่เราเริ่มต้นเพื่อที่จะพูดคุยและรู้จักหรือคนที่รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแต่เรามีความเอ๊ะอะไรบางอย่างเคยอยากรู้ไหมครับว่าความเอ๊ะนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันเป็นความเอ๊ะที่เราคิดไปเองหรือเขาเองอาจจะคิดอะไรที่ไม่โอเคกับเราหรือเปล่าวันนี้ให้ไพ่บอกนะครับว่าพลังงานของคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะครับเขามีพลังงานอะไรยังไงต่อเรานะครับเขาจะเป็นคนจริงๆแล้วก็จริงใจกับเราหรือเขาอาจจะเป็นสแกมเมอร์ที่หวังผลประโยชน์กับเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ไพ่มาดูนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอกูณฐ์ไพ่ยิปซีนะครับผมนะเอาล่ะมาตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้วเลือกไพ่กล่องที่เรียกเราได้เลยแล้วนึกถึงเขานึกถึงหน้าเขาไว้แล้วก็เลือกไพ่นะครับรู้สึกพอนึกถึงหน้าเขาแล้วไพ่กองไหนที่เราอยากเลือกนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้นะครับอ่ะนี่คือไพ่กองที่หนึ่งนี่คือไพ่กองที่สองและนี่คือไพ่กองที่สาม ส่วนใครที่อยากจะเช็คจริงๆเลยว่าพี่หมอคุยอยู่คนนี้อยู่แต่มันเอ๊ะหลายอย่างมันเหมือนเขามีอะไรบางอย่างที่แบบว่าเคลียร์เราไม่หมดหรืออะไรบางอย่างเราไม่หมดมันเป็นยังไงมันเป็นเพราะอะไรหรือยังไงก็สามารถที่ทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะครับมาเช็คพลังงานกันนะครับว่าคนคนนี้จริงใจไหมจริงจังไหมนะครับ อ่า เลือกหรือยังครับว่าเลือกไพ่กองไหนถ้าเลือกแล้วนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ส่วนใครอยากจะเจาะลึกดูดวงส่วนตัวนะครับแอดบ้านเขียวมาคุยกันกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะตามที่อยู่ ไอ ดี ตรงนี้ก็ได้นะครับเอาล่ะมาใครเลือกไพ่กองที่หนึ่งมาดูกันว่าคนคนนี้มันมีอ่ะแล้วเขามีพลังงานอะไรบางอย่างกับเรามาดูกัน นะไพ่คู่รักเลยนะไพ่ใบแรกคู่รักเลยเป็นด้วยความรักเลยนะเพราะไพ่สองสองถ้วยมันคือไพ่ของคู่รักแต่ทีนี้ดูคำอธิบายซิเป็นไงต่อ เคลียร์คนนี้เคลียร์ชัดเจนนะครับจริงๆอ๋อโอเคใช้คำนี้ครับคนนี้เป็นคู่รักเคลียร์ชัดเจนนะครับและดูเหมือนว่าเขาอยู่ทางไกลหรืออยู่ห่างไกลหรือเป็นคนจากทางไกลเข้ามาต้องบอกแบบนี้นะหน้าไพ่ดูเหมือนเคลียร์นะแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้เราเอ๊ะเพราะมันมีหน้าไพ่ของหน้าไพ่สี่ดาบสี่ดาบมันคือความ เราก็ happy แหละแต่เราที่บางอย่างที่เรารู้สึกเอ๊ะแล้วก็เราไว้ใจได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นเขาที่เคยเจอเรื่องประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาพอเจอมาแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเอ๊ะนะครับเพราะฉะนั้นหน้าไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้เขายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพลังงานที่ดีมากแต่มันมีพลังงานของการเอ๊ะของเราเองด้วยความที่อาจจะไม่ไว้ใจหรือความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์นะครับ อ่ะไพ่กองที่หนึ่งดีนะโอ้เสียวเลยไพ่กองต่อไปจะเป็นยังไงอ่ะมาดูไพ่กองที่สองใครเลือกไว้คอมเมนต์ยังเออมาดูสิ สิบดาบทำไมอ่ะเหมือนขยับตัวไม่ได้ในช่วงนี้มีอะไรแบบที่ขาดหายไปมีอะไรแบบที่นิ่งไปมีอะไรแบบที่เงียบไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกเฮ้ยกังวลขึ้นมาเลยเกิดอะไรขึ้น ไพ่ The Hangman หน้าไพ่ไม่ค่อยดีแล้วนะเนี่ยสี่ถ้วยและหน้าไพ่ ใช้คำนี้ครับคนคนนี้คนคนนี้สำหรับคุณจู่ๆเขาเงียบหายไปใช่ไหมจู่ๆก็เหมือนก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไงจู่ๆเหมือนมีอะไรแบบค้างคาแล้วก็หายไปเลยจู่ๆเหมือนเป็นการทะเลาะกันครั้งนึงแล้วก็นิ่งแล้วก็เงียบหายไปใช่ไหมหน้าไพ่มีพลังงานอะไรบางอย่างที่เราเองอาจจะไปกระตุ้นหรือไปจับจุดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่โอเคอย่าแตะต้องมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาห่างเราไปจากจุดนี้ไม่อยู่กับเราในจุดนี้หน้าไพ่บอกแบบนี้นะครับแต่หน้าไพ่มีไพ่หกไม้ไพ่หกไม้มีสองอย่างนะครับอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในมุมของเราหรืออาจจะการกลับมาของเขาก็ได้แต่หน้าไพ่ที่ขึ้นมาดูเหมือนว่านิ่งไปชะงักไปแล้วเราหาคำตอบไม่ได้เลยเอานิ่งไปทำไมอ่ะ อยู่จู่เงียบไปทำไมน่ะเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรผิดหรือเปล่ามันอาจจะเป็นเพราะเราอาจจะพูดหรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้เขารู้สึกแบบ พูดไม่เข้าหูเขาหรือว่าพูดไม่ได้สบอารมณ์อะไรบางอย่างของเขาหน้าไพ่เลยขึ้นแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้แบบนั้นด้วยเหมือนกันนะครับเอาละมาต่อไป ไพ่กองสุดท้ายไพ่กองที่สามมาดูกันนะครับผมนะว่าคนที่เรากำลังนึกถึงนี้พลังงานของเขาที่มีต่อเราเป็นอย่างไร หน้าไพ่สองเหรียญเรื่องผลประโยชน์ขึ้นมาเลยนะ ราชาเหรียญดูหลุกหลิกหลุกหลิกชอบกลหนึ่งไม้การหยิบยื่นโอกาสแล้วไพ่ปิดท้าย คนคนนี้ที่เข้ามาระวังเอาไว้หน่อยนะครับเขาเองอาจจะมาทำเรื่องอะไรบางอย่างทำให้เรามีความความเครียดการหยิบยื่นข้อเสนอหรืออะไรบางอย่างไม่ไม่ได้เป็นเกณฑ์ดีสำหรับเราเลยต้องบอกแบบนี้คนที่ได้ไพ่กองที่สามต้องบอกแบบนี้ว่าดูให้ดีๆนะครับใช้คำนี้แล้วกันว่าถ้าเงินอยู่ในกระเป๋าเราถ้าเงินอยู่ในกระเป๋าเราเราไม่ควักมันออกมามันก็จะไม่หายไปไหนจำคำนี้เอาไว้ไม่ว่าจะรักมากแค่ไหนไม่ว่าเราจะรู้สึกดีแค่ไหนไม่ว่าจะรู้สึกว่าโอ้โห ภาพฝันทุกอย่างมันชัดเจนแค่ไหนจำเอาไว้นะครับเงินที่อยู่ในกระเป๋าเราผลประโยชน์ที่อยู่ในกระเป๋าเราอย่าควักมันออกมาเป็นอันขาด ถ้าสมมติมีใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาด้วยความจริงใจกับเราจริงๆนะครับผมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาเองจะไม่คิดว่าเขาจะได้อะไรจากเราแต่เขาคิดว่าเราเองอะครับผมจะมีอะไรบางอย่างที่มัน เติบโตมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเอาเงินของเราออก นะครับเพราะหน้าไพ่ปิดท้ายมันคือไพ่ของความเครียดให้ระวังคนคนนี้เอาไว้ให้ดีเขาเองจะมีวาจาที่เหมือนกับเป็นคนเจ้าชู้อะก็คือแบบพูดดีพูดหวาน support กำลังใจเราทุกอย่างดีมากๆแต่ เรารู้สึกดี มันเหมือนกับการกินน้ำตาลเลยครับเรารู้สึกดีมากๆที่ได้กินน้ำตาลแต่มันไม่ดีต่อร่างกายเรื่องนี้ให้ระวังไว้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะใครใครกองไหนอย่าลืมบอกนะครับคอมเมนต์ไปด้วยส่วนใครอยากจะเจาะลึกดูดวงส่วนตัวมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกแอะรู้สึกเฮ้ยฉันจะต้องเช็คแล้วแหละก็สามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้อย่าลืมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นใช้สติทุกๆอย่างนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะครับ